เจอคนต่างชาตินะครับ อยากถามว่าเขามาจากประเทศอะไร ถามยังไงดีมาฟังกันครับ ประโยคแรกนะครับ คุณมาจากประเทศอะไรนะครับ เราก็จะถามว่า Where are you from นะครับ Where are you from? Where are you from? คุณมาจากประเทศอะไรนะครับ ถ้ามาจากประเทศอังกฤษครับ เราก็จะตอบว่า I am from England. I am from England นะครับ I am from England. ฉันมาจากประเทศอังกฤษครับ แต่ถ้าเขามาจากประเทศจีนนะครับ ก็จะตอบว่า I am from China นะครับ I am from China. ฉันมาจากประเทศจีนนะครับ หรือจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉันมาจากประเทศไทย I come from Thailand. I come from Thailand นะครับ I come from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยครับ ภาษาอังกฤษเก่งได้ด้วยการฝึกพูดฝึกใช้ทุกวันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อหนังสือไปแล้วนะครับ สามารถสแกน QR code ตรงนี้นะครับ เพื่อฟังไฟล์เสียงภาษาอังกฤษได้นะครับ อย่าลืมกดใจเม้นแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ